เวทนาสอง การเสวยอารมณ์ หนึ่ง กายิกเวทนา เวทนาทางกาย สอง เจตสิกเวทนา เวทนาทางใจ เวทนาสาม การเสวยอารมณ์ ความรู้สึกรสของอารมณ์ หนึ่ง สุขเวทนา ความรู้สึกสุข สบาย ทางกายก็ตาม ทางใจก็ตาม สอง ทุกขเวทนา ความรู้สึกทุกข์ ไม่สบาย ทางกายก็ตาม ทางใจก็ตาม สาม อทุกขมสุขเวทนา ความรู้สึกเฉยๆ จะสุขก็ไม่ใช่ ทุกข์ก็ไม่ใช่ เรียกอีกอย่างว่า อุเบกขาเวทนา เวทนาห้า การเสวยอารมณ์ หนึ่ง สุข ความสุข ความสบายทางกาย สอง ทุกข์ ความทุกข์ ความไม่สบาย เจ็บปวดทางกาย สาม โสมนัส ความแช่มชื่นสบายใจ สุขใจ สี่ โทมนัส ความเสียใจ ทุกข์ใจ ห้า อุเบกขา ความรู้สึกเฉยๆ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อทุกขมสุขเวทนา เวทนาห้านี้ในอินทรีย์ยี่สิบสอง หมวดที่สาม ข้อสิบ ถึงข้อสิบสี่ เรียกเต็มว่า สิบ สุขินทรีย์ อินทรีย์คือสุขเวทนา สิบเอ็ด ทุกขินทรีย์ อินทรีย์คือทุกขเวทนา สิบสอง โสมนัสสินทรีย์ อินทรีย์คือโสมนัสเวทนา สิบสาม โทมนัสสินทรีย์ อินทรีย์คือโทมนัสเวทนา สิบสี่ อุเปกขินทรีย์ อินทรีย์คืออุเปกขาเวทนา เวทนาหก การเสวยอารมณ์ หนึ่ง จักขุสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสทางตา สอง โสตเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสทางหู สาม ฆานเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสทางจมูก สี่ ชิวหาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสทางลิ้น ห้า กายเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสทางกาย หก มโนเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสทางใจ